โว้ โห
ผมกับแฟนก็ได้ยินเสียงเดินตามหลังมาตลอดทางนะครับผมแล้วก็ดึงมีดหมอที่
สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเด็กในหมงกันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็เข้ามาสำรวจเส้นทางนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเส้นทางที่เราจะไปสำรวจหรือว่าจะไปเซอร์เวย์นะครับจะอยู่ยังไงนะครับผมก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้เด็กในหมงด้วยนะครับ ก็โอเคเดี๋ยวไปลุยกันเลย เอาละครับตอนนี้ก็มาเจอกับต้นปุดนะครับหลายคนก็น่าจะรู้จักกันดีนะครับผมสำหรับคนที่ไม่รู้จักนะครับ คือต้นปุดจะเป็นต้นลักษณะแบบนี้นะครับผมใต้ใบจะเป็นสีแดงนะครับ งอกทั่วไปนะครับผมอยู่ในป่าดิบชื้นนะครับ หน่อของมันนะครับสามารถเอาไปกินได้นะครับผมยามฉุกเฉินหรือว่ายามหลงป่านะครับเราสามารถเอากินได้นะครับเพื่อประทังชีวิตอีกอย่างหนึ่งเอาไปแกงคั่วนะครับผม ไปคั่วกะทิอร่อยมากนะครับเดี๋ยวเราเดิน สำรวจกันต่อนะครับ ว้าวเพื่อนๆตรงนี้จะเป็นป่ารกทึบนะครับผมซึ่งมีต้นไม้ใหญ่สลับซับซ้อนนะครับเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปลึกกว่านี้นะครับผมที่ต้องสังเกตเลยนะครับเวลาเข้าป่านะครับเวลาเราเอามาใช้ชีวิตในป่าหรือว่าเอาชีวิตรอดในป่านะครับผมนี่ ต้องดูให้ดีนะครับเผื่อมีทากนี่เห็นไหมเพื่อนๆทากนะครับผม ทากจะเยอะมากนะครับพื้นที่แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะปล่อยไว้ นะครับผม น่าจะมีอีกไหมนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับรู้สึกว่าเหมือนฝนจะตกนะครับผม เดี๋ยวเราจะเดินไปข้างหน้านะครับและที่สำคัญจะมีต้นไม้ล้มขวางทางอยู่นะครับผม เพื่อนๆมาดูนะครับผม ภาษาใต้เขาจะเรียกว่าใบเร็ดนะครับผม เราสามารถเอามาหุงข้าวนะครับกับกระบอกไม้ไผ่ได้โดยที่เราหาใบที่ว่า แบบประมาณนี้นะครับผม ไม่แก่จนเกินไปแล้วก็ไม่อ่อนจนเกินไปนะครับเอามาห่อเอาข้าวแช่น้ำนะครับผมข้าวสารแช่น้ำแล้วก็มาห่อเสร็จปุ๊บเหมือนกับคล้ายๆข้าวต้มมัดนะครับ แล้วก็ใส่ในกระบอกไม้ไผ่เราจะห่อกี่ห่อก็ได้นะครับแล้วแต่กระบอกไม้ไผ่จะใหญ่จะเล็กนะครับผมแล้วก็เอาน้ำใส่ให้เต็ม นะครับแล้วก็หุงนะครับผม นี่ หอมมากครับ โอ้ ดูครับเพื่อนๆน้ำร้อนจีเลยนะครับผม นี่ โอ้ เฮ้ย มันเป็นแก๊สหรือว่าเป็นอะไรหรือเปล่านะครับเพื่อนๆนู่น ร้อนจีเลยนะครับ โอ้โหอะไรกันเนี่ย นี่มาดูนะครับ โอ้ โห เอาละครับตอนนี้เราเจอกับ เขาเรียกเป็นน้ำร้อนนะครับปะทุขึ้นมาจาก ริมลำห้วยนะครับผม ซึ่งร้อนมากครับ ร้อนมากเลยนะครับผม เมื่อตะกี้ก็ได้ลองต้มไข่ดูนะครับปรากฏว่ากินได้นะครับผม ก็ ร้อนมากเลยนะครับดูควัน คือวันนี้นะครับผมว่าเดี๋ยวผมจะพาดูประมาณแค่นี้ก่อนเพราะว่าแฟนก็ไม่สบายนะครับผมแล้วก็ผมก็นิดหน่อยนะครับก็เลยไม่ได้พักนะครับณจุดตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวค่อยมาพักใหม่ใครอยากให้ผมพักที่ตรงนี้นะครับผมก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับเป็น น้ำพุร้อนนะครับผมที่อยู่ในป่านะครับอยู่ใจกลางธรรมชาตินะครับผมเพื่อนๆก็เห็นแล้วนะครับ คือตอนนี้ร้อนมากเลยนะครับที่นั่งอยู่ นะครับผม โอ้ย นะครับย่าง คือเอาหมูมาตั้งครับผมสุกเลยนะครับ ดูนะครับร้อนมาก ไม่รู้ว่าเป็นแร่กำมะถันหรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้น้ำร้อนขึ้นมาได้นะครับผม ตรงนี้นะผมพื้นที่ตรงนี้ตั้งอยู่ในกลางป่านะครับ ในกลางป่าดิบชื้นเลยนะครับผม เป็นพื้นที่ที่ธรรมชาติสวยงามมากนะครับ แล้วก็เป็นบ่อน้ำร้อนที่ผมไม่เคยเจอมาก่อนนะครับเพิ่งมาเจอครั้งแรกด้วย นะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะรักษาตัวให้หายจากไข้ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเข้านอนในป่าครั้งหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอตัวลาก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และก็เป็นกำลังใจให้เด็กในหมงด้วยนะครับ บ๊ายบายนะครับผม
ตอนนี้นะครับเพื่อนๆผมก็ได้เดินออกจากป่าพื้นที่ตรงนั้น แล้วก็เดินมาเรื่อยๆสองคนแฟนนะครับ ผมได้พกไฟฉายไปหนึ่งอันนะครับผมก็ได้เดินออกมาเปิดไฟมาเรื่อยๆก็ได้ยินเสียงนะครับผมพูดคุยกัน นะครับได้ยินมาจากลงห้วยแพรกสายนะครับที่ผมเดินผ่านมานะครับ ตอนแรกนะครับผมก็ไม่ได้เอะใจอะไร เดินมาเรื่อยๆนะครับ จนมาถึงลำห้วยที่เป็นสายใหญ่เลยนะครับผม ก็ได้มีเสียงนกนะครับทักขึ้นมานะครับเป็นนกร้องกลางคืนนะครับผม ก็ตกใจมากเลยนะครับตอนนั้น ก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้นะครับสองคนแฟนก็เดินมาเรื่อยๆ แฟนผมนะครับตอนนั้นรู้สึกกลัวแล้วเผอิญนะครับผม มีเสียงเดินก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก แล้วก็สายลมนะครับโชยมา เย็นเยือกวุบผ่านหน้า เป็นเงาสีดำ ผมกับแฟนก็ตกใจนะครับจับมือกันสองคนนะครับโดยที่ไม่ปล่อยมือจากกันนะครับผมแล้วก็รีบออกจากพื้นที่ตรงนั้นโดยเร็วนะครับผมทั้งวิ่งทั้งเดิน นาทีนั้นนะครับผมกลัวมากเลยนะครับ เดินไปจนถึง ลำห้วยอีกแพรกหนึ่งนะครับผม ก็ได้ยินเสียงคนนะครับพูดคุยกันเจียวจ้าว ได้ยินเสียง คือแบบ ห่างกันไกลไม่มากเท่าไหร่ นะครับผม ปรากฏว่านะครับผม เสียงที่ได้ยินนะครับ เป็นเสียงที่เล็ดลอดมาจาก ในหุบเขา ผมไม่ทราบว่าเป็นเสียง ของใครหรือเปล่าที่มาอยู่ในป่าตรงนั้นหรือเปล่า แต่ผมคิดไปว่า ผมน่าจะโดนแล้วนะครับสองคนแฟน สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยครับตอนนั้น ผมอุทานออกมาว่า ได้ยินหรือเปล่า นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆ FC ผมกับแฟนก็ได้ยินเสียงเดินตามหลังมาตลอดทางนะครับผมก็ได้เอาไฟฉายนะครับส่องไปทางหลัง ไฟฉายส่องไปทางหลังนะครับแต่ก็ไม่เห็นใคร นะครับผม ตลอดทางนะครับผมกับแฟนนะครับได้ยินเสียง คุยกันตลอดทางนะครับ คุยแบบเรื่อยแบบ เสียงเบามากนะครับผมแล้วก็บางครั้งก็ได้ยินชัดมาก แล้วก็มีเสียงเท้านะครับตามทางเดินตลอดทางเลยนะครับผม หลังจากนั้นนะครับผมกับแฟนก็รีบเดินไปถึงรถ สตาร์ทรถอย่างไม่รอช้านะครับผม แล้วก็รีบออกจากปืนป่าตรงนั้นซึ่งมันต้องผ่านลำห้วย3ลำห้วยนะครับผมตอนที่ผมขับออกมาเรื่อยๆก็ได้ยินเสียงคนพูดคุยอีก แฟนก็อุทานขึ้นมาว่าไม่ใช่แล้ว ผมก็จอดรถนะครับผมแล้วก็ดึงมีดหมอที่พกติดตัวไว้ แล้วก็ได้กล่าวกับมีดหมอไว้ว่า สิ่งไหนที่ลูกหลานทำผิดไปนะครับมีดหมอ จงช่วยลูกหลานด้วยเถิด หลังจากนั้นนะครับผมห้วยที่3นะครับผม ขับผ่านลำห้วยที่3รถผมไปติดอยู่ในหลุมลำห้วยที่3ผมก็ดิ้นอย่างสุด หลังจากที่ผมกลับมาถึงบ้านแฟนผมก็เป็นไข้ ตัวร้อนจีนะครับแล้วก็ละเมอทั้งคืนเลยนะครับผมละเมอนะครับ ปวดหัวหนาวสั่น นะครับ ผมก็หมดหนทางนะครับที่ไม่รู้จะทำยังไงแล้วให้กินยาก็ไม่หาย รอจนถึงรุ่งเช้านะครับแฟนผมก็ เริ่มอาการดีขึ้นผมคิดว่าในพื้นป่าตรงนั้นผมไปทำอะไรที่ผิดแปลกสักอย่างหนึ่งแหละที่ทำให้ผมโดนเจอทั้งเงาทั้งเสียง ได้ยินมาจากใน หลืบ ภูเขานะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับเป็นเรื่องที่ น่ากลัวมากนะครับความคิดของผมเพราะว่าอยู่ในเงามืดด้วย ก็โอเคนะครับผมเรื่องนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ขอตัว ปิดคลิปก่อนนะครับผม